สวัสดีครับวันนี้ผมจะชวนมาตั้งเป้าหมายใน KVK กันนะครับ โอเคครับคอนเทนต์ของผมในวันนี้นะครับผมจะมาตั้ง ชวนทุกคนนะมาตั้งเป้าหมาย ใน KVK กันนะครับซึ่งผมจะแนะนำอย่างนี้ มันจะมีกิจเนาะใน KVK ครับกิจซึ่งเราจะได้รางวัลเยอะมากนะครับ คือผมเข้าใจว่าเดี๋ยวตอนวิดีโอออกไปในเกมมันไม่แหลกนะครับ แต่ตอนวิดีโอออกไปมันอาจจะแหลก ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนื่องจากว่าประสิทธิภาพคอมพิวเตอร์ของผมเนาะโอเคผมขออภัยนะครับ ในความแหลก โอเคมาผมมาเริ่มกันเลยนะครับก็ อันดับแรกนะครับมันจะมีกิจนะครับมากมาย ในนี้นะครับ คุณสามารถอ่านได้เลยซึ่ง ผมคิดว่าทุกคนอะ ทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอาชนะหรือฆ่าคนเถื่อนเนี่ยตามจำนวนที่เขาในนี้นะครับแล้วก็มีแช่สปาช่วยสมาพันธ์สิ่งปลูกสร้าง ช่วยปลูกสร้าง พูดผิดนะครับช่วยสร้างธงช่วยสร้างอะไรพวกนี้ครับสร้างป้อมอะไรพวกนี้ครับมี แต่หลักๆนะ2อย่างที่ผมอยากให้โฟกัสก็คือ คะแนนเกียรติยศครับ กับ คะแนน ค่าหรือเนี่ยค่าหรือทำให้หน่วยรบของค่ายอื่นนะครับหรือศัตรูของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งเขานับเป็นหน่วยนะไม่ใช่คะแนน Kill point นะครับT4 ให้10 Kill point T5 ให้20 Kill point แต่ว่าอันนี้จะเป็นหน่วยนะคือจำนวนตัวเลยนะครับเป็นจำนวนตัว นะครับซึ่ง ผมจำไม่ได้ว่า K1 K2 K3 มันมีไอ้แยกไหมว่าต้องเป็น T4 อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับผมค่า T4 ไปแล้ว 10,850,000 นะครับประมาณ 10,850,000 นะครับแต่ค่ารวมทั้งหมดอ่ะผมค่าไปแล้ว 10,900,000 นะครับในความหมายก็คือว่า ผมค่า ที่ไม่ใช่ T4 T5 ไปประมาณ 50,000 ตัวนะครับอาจ จะได้จากการระดมบ้านอะไรพวกนี้ฮะมันก็จะมี นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง เขาก็จะมีลำดับเช่นค่า10อันนี้15นะผมค่ามา10มันอาจจะกระตุกตอนเลื่อนนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะนิดนึงนะครับจะได้เห็น อย่างนี้ค่า 1.5 ล้านนะครับคุณจะได้รางวัลพวกนี้นะครับค่า5 ล้านคุณจะได้รางวัลพวกนี้ ถูกไหมครับแล้วก็เนี่ยมียืนสปานะครับ กี่นาทีอะไรพวกนี้นะครับ นี่ค่าคือค่ารางวัลที่ค่า10 ล้านก็คือจะได้3หัวทองอันนี้ครับ ประมาณนี้ผมไกด์ประมาณนี้ก่อน สิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือการสังหารหรือการฆ่านี้เราก็คะแนนเกียรติยศนะครับ โดยคะแนนเกียรติยศนะครับ ผมเพิ่งได้ไปเมื่อกี้เพิ่งแช่สปาเสร็จนะครับ ก็คือรางวัลสูงสุดนะครับ ก็คือต้องใช้ คะแนนเกียรติยศนะครับ120,000จะได้3หัวทองนี้นะครับ ทุกคนก็พยายามทำให้ได้120,000นะครับ แต่ถ้าอุปสรรคอีกอันหนึ่งถ้าคุณแพ้สงครามหรือคุณเข้า KVK นะครับ ที่คุณไม่ได้ออกมาแช่สปาเลย เอางี้ก่อนนะ คือสูงสุด120,000เดี๋ยวเรื่องสปาเดี๋ยวผมออกไปอีกทีนะ ผมกลัวมันกระตกนะครับ ก็อันนี้คือ120,000คือสูงสุด ถ้าคุณทำคะแนนเกียรติยศ120,000แล้วรางวัลนะ คุณก็จะได้ทั้งหมดนะครับ ที่มีคะแนนเกียรติยศเกี่ยวข้องนะครับ ที่มันต้องการคะแนนเกียรติยศนะครับอันดับ2คือ Q point ถ้าสูงสุดก็คือ 30M นะครับ ขั้นต่ำที่ผมจะแนะนำก็คือ 6M 6M นะครับ ก็ ให้มาดูนี้ครับ รางวัลนี้พอดีว่าเซิร์ฟผมนะครับ ได้ของซิกเนาะก็ นี้ มันต้องการ 5M หรือ 5 ล้านก็คุณจะได้เหรียญพิชิตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้ 5 ล้าน ต้องการ 5 ล้าน คุณก็จะได้เหรียญพิชิตเป็นเหรียญที่ 2 นะครับ แล้วมาดู รางวัลการพิชิตนะครับ ถ้าคุณครองซิก นะครับ นี่ครองซิกนะครับ คุณจะได้เหรียญพิชิต คุณต้องทำ 6M ผมเลยบอกว่าขั้นต่ำนะ ที่คุณควรจะทำก็คือ 6M เผื่อว่า คุณได้ครองซิกนะครับ เผื่อคุณได้ครองซิกนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ พยายามทำให้ได้ 6M นั่นเองนะครับ นี่ก็คือการตั้งเป้าหมายของเรา แต่ถ้าสงครามแพ้มันก็จะทำยากเนาะพวกนี้นะครับ Q point อาจจะได้นะครับ แต่คะแนนเกียรติยศอาจจะยากนิดนึงนะครับ มาถึงว่า ไอเหรียญเมื่อกี้นะครับ ความสำคัญของเหรียญเอาไว้ทำอะไรนะครับ เหรียญคือเหรียญนี้มันจะมีเหรียญฤดูกาลกับเหรียญ การพิชิต เรามาพูดถึงเหรียญการพิชิตก่อนนะครับ มันอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ พยายามอยู่นะครับ ก็เหรียญของการพิชิตนะครับอันดับแรกมันก็จะแลกบ้านหลังนี้นะครับ ใช้แลกบ้านตำนานอันนี้นะครับ แล้วก็แลกแป้นเทพๆเนี่ยต้องใช้2เหรียญนะแป้นพวกนี้ครับ คุณก็จะเห็น หาได้จากที่นี่เท่านั้นนะครับแผ่นเทพพวกนี้นะครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยมันได้ยากมาก ถ้าคุณเป็นฝ่ายแพ้สงครามนะ โอกาสที่คุณจะได้ก็คือ1เหรียญ จาก30 MQ นะครับ แล้วก็ อีก1เหรียญจากการแข่งคะแนนเกียรติยศนี่นะครับ คะแนนเกียรติยศคือนี้ ก็คือคะแนนเกียรติยศนะครับ 20 อันดับแรกนะครับ 20 อันดับแรกจะได้เหรียญ1เหรียญนะครับ ซึ่ง K1 K2 K3 เนี่ยจะเป็นบ้านตำนานนะ จะเป็นบ้านตำนานได้บ้านตำนาน แต่ถ้า K พิชิตหรือ KVK 4 ขึ้นไปเนี่ยจะได้เป็นเหรียญพิชิตนะครับ นี่คือความสำคัญของคะแนนกับ คะแนนเกียรติยศกับ Q เนาะจำนวนสังหารนะครับจำนวนสังหาร ไม่ใช่ Kill point นะครับ มันเป็นจำนวนสังหารนะนับเป็นตัวนะไม่ได้นับเป็นคะแนนนะครับ โอเค ผมคิดว่านะครับ ผู้เล่นใหม่อาจจะเยอะนะเขาจะสงสัยว่า มีคำถามกันแหละว่าไอ้ศูนย์วิจัยเนี้ยคริสตัลเนี่ย กับเหมืองคริสตัลเนี่ยมันมายังไงนะครับ ก็เวลา KVK นะ ตั้งแต่ KVK 4 นะครับ คุณเข้า KVK 4 ปุ๊บมันก็จะให้คุณสร้างในนี้ก็คือมีให้สร้างในนี้จากในนี้แหละครับ คุณก็แค่สร้างนะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ ไปเรื่อยๆ อัปเกรดโดยใช้คริสตัลนะ คริสตัลตัวนี้นะครับ ซึ่งคริสตัลตัวนี้ผมแนะนำว่าให้คุณอ่ะ อันนี้ยังไม่ต้องไปอัพเลย ถ้าเข้ามาใน map KVK นะ อัพอันนี้ให้เลเวล25 ให้ไวที่สุดนะครับ อัพเหมืองให้ไวที่สุดนะครับ อัพเหมืองให้ไวที่สุด นะครับ เราค่อยมาอัพอันนี้นะครับ ก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆกันครับ มันก็จะตาม step เนาะ16 หรือแล้วก็อะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ คุณก็แค่อัพไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะบังคับให้คุณเองอ่ะ มันไม่มีอะไร ตายตัวครับ แต่อันนี้ก็จะอัพ สายที่เราเล่นนะ เช่นผมเดินราบเป็นหลัก ผมก็จะอัพราบมาก่อนเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็จะบังคับให้คุณอัพทั้งหมดนะครับ มันจะบังคับให้คุณอัพทั้งหมดเพื่อไป ทำมันต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเลย เช่น อันนี้ เห็นไหม มันต้องการให้คุณอัพนี้ คุณก็ต้องกลับไปอัพ ถูกไหม มันจะบังคับคุณโดยอัตโนมัติครับ แต่หลักๆให้คุณเลือกสายของคุณมาก่อนนะครับ พอมันติดอะไรคุณก็กลับไปอัพประมาณนี้นะฮะ ไกด์ประมาณนี้ ก็ พอคุณวิจัยใช่ไหม คุณก็จะได้เหรียญนี่ครับ เหรียญฤดูกาลเนี้ยเพื่อไปแลกของรางวัลเมื่อกี้ครับ ในร้านค้าเมื่อกี้นะฮะ โอเค ก็จบการแนะนำนะครับ ทีนี้มาดูการได้มาซึ่งคะแนนเกียรติยศนะครับ เนี่ยพอเข้าอีกรอบเนี่ย ผมก็ลืมไปมันจะกระตุกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คะแนนเกียรติยศจะได้จากการตีคนเถื่อนนะครับ การเก็บทรัพยากรนะ จนหมดเกลี้ยงนะ ก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็ตีป้อม ได้จาก3อย่างนี้ ส่วนมีอีกอย่างหนึ่งที่ คุณจะได้เลย แล้วคุณควรจะทำด้วยก็คือว่ามายืนสปานะครับ ยืนสปา สปาจะมี2ที่ มันจะได้คะแนนเกียรติยศแบบฟรีๆเลยนะครับ สปามี2ที่ก็คือสปาเขาเล็กสปาเล็กคุณจะได้ก่อนก็คือ มันจะได้ 40 point ต่อนาทีนะครับ สปาเล็กจะเปิด 60 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สปาใหญ่นะ สปาใหญ่จะเปิด 2 ชั่วโมงนะครับ 75 point ต่อนาทีเปิด 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งKVK 3อ่ะกับ KVK เนี้ยที่ผมเล่นอยู่นะ ก็จะมาต้องมาแย่งสปากันโดยการส่ง1ทัพเข้าไปนะครับ เข้าไปบู๊เพื่อแย่งสปา ส่งได้แค่ทัพเดียวนะ K3 ก็ส่งได้แค่ทัพเดียว มันเลยต้องส่งทัพที่แข็งที่สุดนะ ฝั่งเขาก็ส่งทัพที่แข็งที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับ จึงทำให้ได้ kill point ค่อนข้างยากนะ ผิดกันกับการตะลุมบอลบน field นะ ซึ่งเขาจะอาจจะส่งทัพแข็งปนกับทัพอ่อนออกมานะครับ เราก็สามารถมีโอกาสเทรดชนะหรือเทรดได้กำไรมากกว่าที่จะมาเทรดในสปานะ เพราะต่างคนก็ต่างส่งทัพแข็งออกมานั่นเองนะครับ ผมก็คลิปนี้ผมก็แนะนำแค่นี้นะฮะ ก็มันมีแค่ 2 อย่างก็คือคุณโฟกัสที่ Kill Point กับโฟกัสที่คะแนนเกียรติยศนะครับ ซึ่งถ้าเกิดกรณีว่าคุณเล่นแค่ผมเล่น 8 ค่ายมาก่อนนะที่ K4 นะครับ โดนปิด คือออกมาที่โซน 5 ใช่ไหม แล้วก็โดนปิดเลยนะครับ ไม่ได้ออกไปดูสวรรค์เลยก็คือแพ้ KVK แล้วก็ไม่มีโอกาสได้แช่สปา ผมก็เลยว่าไม่แนะนำนะให้คุณนะ <coughs> กดใช้ AP เนี้ยเพื่อทำคะแนนนะมันไม่คุ้มนะครับถ้าคุณไม่ได้แช่สปา มันแบบไม่คุ้มนะครับอาจจะใช้ AP รายวัน <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ไอ้120K อะคะแนนนะครับ ผมไม่ได้นะไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ AP รายวันจะทำได้ไหมนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าทำครับ แล้วก็อย่าไปแข่งอันดับกับเซิร์ฟที่ชนะนะครับ คุณโอกาสชนะสูงมากที่จะไปติดอันดับนะ มันจะเสียเปลือง AP แต่ถ้าคุณเป็นเซิร์ฟที่ชนะคุณใส่ไปเลยครับ เพราะว่าคุณได้แช่สปาทุกบ่อทุกรอบนะครับ มีโอกาสชนะสูงนะครับให้คุณประเมินตรงนี้ครับ ส่วนเรื่อง Kill Point นะครับ สมมติว่า คุณแพ้นะครับ คุณก็พยายามนะครับ เทรดให้ตัวเองกำไรนะครับ อย่าไปเทรดเสียเปรียบนะครับ ส่วนเซิร์ฟที่ชนะส่วนใหญ่นะเซิร์ฟที่ชนะนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยจะหิว Kill Point หมายความว่ายอมเสียเงี้ยนะยอมเสีย ก็คือว่ามัน kill point มันหายากอะเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะแบบออกมาน้อยออกมาสู้น้อยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะถอดใจไปแล้วก็คล้ายๆว่าเอ้ย save ทรัพยากรไว้สู้เคน่าดีกว่าประมาณนี้อาจจะได้อะไรครบแล้ว อาจจะทำแบบ 5M แล้วอย่างเงี้ยก็ไว้สู้เคน่าดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ อีกวิธีหนึ่งที่เขาใช้นะครับ เพื่อให้ได้ Q จำนวน 30M อ่ะที่เป็นตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าผมบอกไปหรือยังนะครับ ว่าเขาต้องการก็คือ 30M เพื่อให้ได้เหรียญพิชิตอันนี้นะครับ ซึ่งคุณจะเทรดทีหนึ่งก็ได้นะครับ เทรดรถเข็นทีหนึ่งนะครับก็ได้นะครับค่ายอื่นแต่ผมไม่ได้ทำนะนึกทำไมผมไม่ทำเพราะว่า ผมว่าเนี่ยผม kill point ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่น ก็ถ้าคุณมาเป็น 30M ตรงนี้มันจะแปลกๆไหมครับ อันนี้ 28 28 แล้วตรงนี้โผล่มา 30M เงี้ยมันก็มันดูแบบไม่ค่อยดีอ่ะผมก็เลยไม่เทรดนะครับ อย่างที่คุณเห็นนะผม ส่วนใหญ่จะเป็น T4 กับ T5 นะที่ผมคิวในเคนี้นะครับ โอเค ผมก็คงทำได้แค่นี้แหละครับเพราะมันจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับคลองเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทรัพยากรผมร่อยหรอด้วยนะครับ ตอนแรกที่ผมกระโดดเข้ามาใน KVK นะครับ ตั้งใจจะทำให้ไปถึง 1B นะ ปรากฏว่าไม่ถึงนะครับ ผมพยายามแล้วไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง 1B นะครับ ก็ แว็บมาใน Data เนาะ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟอื่นเขาเรียก dkp หรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็หลักๆเขาจะบันทึก Data นะก่อนเข้า KVK จะบันทึก Data รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จบ KVK จะบันทึก Data รอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ Kingland มันสงบเรียบร้อยแล้วเขาเลย cut off Data หมายถึงว่าเขาเก็บ Data หลัง KVK เรียบร้อยแล้ว ก็ขอมาแชร์เนาะ อันนี้ก็เป็นแฟร์ดีนะ เพราะว่า คุณจะเห็นว่าบางคนนะ kill point แบบ 2B 3B แต่ก็ไม่ค่อยเห็นได้ลบอะไรนะครับ ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าบุญเก่าครับ อย่างผมอะ kill point น้อยเนาะแต่ผมพยายามทำในแต่ละ KVK ให้มันดีใช่ไหมครับ ก็มันจะไม่แสดงผลใน kill point ที่อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับ แต่มันจะเห็นจากผลงานเนาะที่เขาทำ Data ขึ้นมา ซึ่งชื่อผมนะครับอยู่อันดับที่ 20 ตรงนี้นะครับ เขาที่ Kingdom ผมเนี่ยเขาใช้ T4 เนาะได้ 1 แต้ม T5 ได้ 4 แต้มนะครับ แล้วก็ Death นะจำนวนตายก็คูณ 10 ได้ 10 แต้มนะครับ ก็ผมอยู่อันดับ 20 แล้วเขาเอาไปทำอะไรอันดับพวกนี้นะครับ ผมคาดว่าเขาคงเอาไป จัดการ ล็อก MGE อะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่เคยได้เลยนะเขา คุณก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนผมเนาะก็ คนล็อกอะก็คือคิงหรือสภาอะไรเงี้ยเขาก็จะล็อกให้กันเองอะครับประมาณนั้นเนาะเอาไม่พูดเยอะดีกว่า นะครับผมว่าเราเข้าใจกัน ผมก็หวังว่า KVK นี้ผมอาจจะได้ MGE นะผมไม่เคยได้มาก่อนเลยนะ โอเคผมก็อยู่อันดับที่20นะครับแล้วก็ เขา ประมาณ187เนาะก็คือสมาชิกของกิลด์อันดับหนึ่ง ทั้งหมดนะครับเขาก็จะเก็บ Data อย่างเงี้ย ก็อาจจะมีคนโดนศูนย์โดนอะไรนะครับเนี่ยไม่ได้ลบไม่ได้อะไรเลยนะครับล่างๆเนี่ยคือไม่ได้มีส่วนร่วมกับ KVK เลยนะครับ โอเคผมก็พอใจในระดับหนึ่งนะผมก็ติด อันดับที่ 20 นะครับ ในการมีส่วนร่วมกับ KVK นี้นะครับ ผมขอฝากอะไรนิดนึงนะครับ บางทีนะฮะ kill point ที่อยู่บนหน้าโปรไฟล์อ่ะ จน 2B 3B บางทีมันก็เป็นไกด์เราได้ระดับหนึ่งเนาะเราไม่เคยรบร่วมกับเขาเนาะก็แบบ ดูว่าเฮ้ย kill point เยอะมันน่าจะเป็นคนที่รบหนักอะไรเงี้ยครับ แต่ปรากฏว่าผมจากประสบการณ์ของผมนะ คนที่ kill point เยอะนะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นนักรบเลยนะ เหมือนเป็นบุญเก่าอ่ะ แต่ก่อนเขาอาจจะรบนะครับ แต่ย้ายมาที่เซิร์ฟผมโหผมก็โหคนนี้ kill point อย่างเยอะ พอเข้า KVK จริงครับ แทบไม่รบเลยนะครับ ดูที่ผลงานใน KVK ดีกว่าว่าใครรบไม่รบเนาะนะตัดสินกันใน KVK ดีกว่าครับ มัน Data มันเห็นนะครับ ว่าใครทำอะไรบ้างนะครับ คุณก็จะสังเกตเห็นว่าคนที่รบบ่อยๆ คุณก็จะเจอหน้าบนสนามรบอะบ่อยๆนะครับ คุณก็จะเจอเขาบ่อยๆบนสนามรบนั่นแหละ บางคนนะครับแบบเครดิตดีหมายถึงว่าภาษีดีนะครับ power เยอะ kill point เยอะอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยเห็นเขาบนสนามรบเลยอย่างเงี้ยฮะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ไกด์ นะครับ แค่ไกด์เฉยๆนะครับ แล้วก็อาจจะไปพิจารณาอ่าน พวกกิจพวกนี้แล้วก็ไปพิจารณาเอานะครับ ว่าคุณจะทำประมาณไหนนะครับ ให้คุ้มค่ากับตัวคุณนะครับ เล่นให้สนุกนะครับ เล่นให้สนุกนะครับ วางแผนดีๆครับ เล่นให้สนุกหาข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีประโยชน์ผมรบกวนช่วยกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ หรือจะแชร์ กดไลค์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ